เธอเธอเธอ เธอ
ฮะ
นี่งานเหมาเข้าด่วน
อะไร
นี่ นี่เขาใหญ่ที่เราจะไปดูพรุ่งนี้ นี่
ให้ดูอะไรดีอะ
ด่วนๆเลย ฮะ
ให้ดูอะไรดี
เขาบอกว่าให้ไปดูด่วนๆเลยเนี่ย
หรอ ก็นี่ไงมาด่วนแล้วนี่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูค่ะ
ใช่ นี่
ขอนอนค้างหนึ่งคืน เฮ้ยทำไมอีลูกนี้มันอยู่ทุกรูปเลยวะเธอ
เอ้ยมันเป็นหลายลูกเขาเป็นสายโยคะ
เนี่ย ไอ้ลูกที่เธออยากได้ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่ได้ลูกนี้เธอจะปิดปะ
ใช่ ไม่ผิดอะ
ไม่ปิดนะ ต้องมีลูกนี้ด้วยใช่ปะตามรูปตามรูป
ใช่ใช่ตามรูปส่งรูปอะไรมีอะไรเอาหมดอะ
นะคะ
มีหมาหนึ่งตัวก็เอาไป
โอ้โห เลี้ยงหมาด้วยเหรอรับหมาด้วยเหรอ
กลับบ้าน โอ้โห
นี่เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูอะไรเหมากันนะคะ ทุกคนนี่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่มีล้อมีโช้คอุ้ยมีโช้คไอ้มีล้อนี้ด้วยทุกคน
ถ้าแบบมีเพื่อนๆสนใจแบบว่าอยากจะให้เหมาอะไรเนี่ยเขาจะติดต่อได้ทางไหนอะ
นี่ ก็คือสำหรับใครที่มีอะไหล่ค้างสต็อกนะคะ หรือว่าต้องการแบบว่าเลิกกิจการนะคะ ไปทำอย่างอื่นนะคะ ลูกค้าส่วนอันนี้อยากให้เราทำรับช่วงต่อนะคะ ก็คือสามารถส่งรายละเอียดมาได้เลยทั้งทางเพจแล้วก็ทาง LINE แอดนะคะ ลูกค้า LINE แอดก็อยู่หน้าโปรไฟล์นะ ส่วนทางเพจจะมี2เพจนะคะ เพจเจ๊ฝ้ายพร้อมจบนะคะ แล้วก็ BOYBIKESHOP นะคะ ทุกคนส่งมาได้เลยนะ เพราะว่าต้องเข้าคิวนะคะ ทุกคน <laughs> ต้องเข้าคิวนะคะ
คิวเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็คือได้เวลาปิดแล้ว เพราะว่าพี่เขาส่งมาตั้งแต่เดือนที่แล้วว่าเธอ นี่นะคะ ก็เดือนหนึ่งนะคะ ก็วันนี้เราก็ได้มาดูแล้วฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ว่า จะปิดไหมว่าจะจบไม่จบนะคะ
จบไม่จบ
เดี๋ยวไปดูหน้างานกัน